สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามเทนนิสโนอานะครับ ก็วันนี้เราเข้ามาเตรียมจัด shelf เพื่อที่จะเริ่มขาย Head Extreme สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังว่า Head สองพัน Head Extreme สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรใหม่บ้าง shelf ที่เห็นอยู่นี่เป็น Head Extreme สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ สเปคนะครับ เราจะเริ่มขายกันวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะฮะ ก็ถ้าใครที่ต้องการมา demo ไม้ Head Extreme สองพันยี่สิบสี่ ก่อน เราก็มี demo ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ที่สนามเทนนิสโนอาหนึ่งที่แล้วก็ที่สนามเทนนิสอัลพายอีกหนึ่งที่นะครับ ทั้งสอง location เนี่ยก็จะมี Head Extreme สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สาม สเปค ก็คือสเปค Pro สเปค เอ็ม พี แล้วก็สเปค เอ็ม พี แอล ทีนี้แต่ละสเปคมันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ที่มาที่ไปของ Head Extreme เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมายังไง เดี๋ยวเราไปเล่ารายละเอียดกันฟังนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจไม้เทนนิสของ Head นะครับผมอธิบายก่อนว่ามันมีทั้งหมด หก รุ่นนะครับ หก Family ก็คือมี Radical มี Extreme Speed Gravity Boom แล้วก็ Prestige นะครับ แต่ว่า Prestige ไม่ได้อยู่ในรูปนี้ ทีนี้เนี่ยแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นรุ่นๆนะครับ ก็คือ Radical เนี่ยจะเป็นไม้ที่สำหรับไม้เป็ดนะฮะ ก็คือทำได้หลากหลาย เน้นความคล่องตัว เน้นการตีบอลจากทุกมุมของสนามด้วยความง่ายนะครับ ส่วน Speed เนี่ยก็เน้นความว่องไวแล้วก็ spin นะครับ Gravity นี่สำหรับคนตี flat เน้นเรื่องของ precision เน้นเรื่องของ touch แล้วก็ sweet spot ใหญ่โต ส่วน Boom เนี่ยนะครับ Boom นี่เน้นเรื่องของ power แล้วก็เน้นเรื่องของ feel ที่จะค่อนข้าง old school นิดๆ ทีนี้ back กลับมาที่ Extreme เนี่ยนะฮะ Extreme เนี่ยเป็นไม้ที่เน้นเรื่องของ power และ spin นะครับ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมันก็มีอยู่หลายเจ้านะครับ แต่ที่เราจะรู้จักหลักๆก็จะเป็น Babolat Pure Aero ที่เน้นทั้ง power ทั้ง spin นะฮะ ทีนี้ตัว Head Extreme นะครับ มันมีมายาวนานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ทีนี้เนี่ย แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องของเทคโนโลยีของเขาเท่าไหร่นะครับ Head Extreme เนี่ยมันเป็นไม้ power and spin นะฮะ ซึ่งเทคโนโลยีที่เขาใส่มาอันดับแรกเลยก็คือตรงตรงคอมันเห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นโครงสร้างที่ aerodynamic นะครับ สามารถตัดผ่านอากาศด้วยความว่องไวนะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นระบบตาไก่ของเขานะฮะเนี่ยผมซูมเข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามันมีตาไก่ที่เปิดกว้างออกเพื่อให้เอ็นสามารถเคลื่อนตัวนะครับ ไปมาได้อย่างอิสระนะครับ เพื่อทำให้ string bed ทั้งอันเนี่ยสามารถที่จะสร้าง spin ได้ดีนะฮะเวลาที่เอ็นมันเคลื่อนนะครับ อย่างเนี่ยเอ็นเส้นกลางเนี่ยเวลาที่มันเคลื่อนเนี่ย มันสามารถ snap กลับไอ้ตรงนี้จะทำให้เกิด spin ทีนี้การที่ทำให้รูตาไก่มันกว้างขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้การเคลื่อนตัวเนี่ยมันง่ายขึ้นนะฮะเวลาตี topspin เราก็ไม่ต้อง ใช้ความพยายามมากนักตำแหน่งที่เขาลง spin grommet เนี่ยมีอยู่ สี่ จุดนะครับก็คือที่ ที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกา ตำแหน่ง หกนาฬิกานะครับ ตำแหน่ง สามนาฬิกาและตำแหน่ง เก้านาฬิกานะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือทั้งสี่ด้านของแร็กเก็ตเนี่ยรองรับการตี topspin สมบูรณ์แบบนะฮะทีนี้ โอเคผมขอเล่าประวัติของ Head Extreme นิดหนึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนนะครับคือถ้าเราเปิดด้านหลังของกระดาษที่มากับ แร็กเก็ตเนี่ยเราจะพบว่า ในแร็กเก็ตของเขาเนี่ยของ Head เนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า ซีรีส์เห็นไหมฮะ Prestige Gravity Radical Speed Extreme แล้วก็ Boom นะครับ Prestige เนี่ยมีแชมป์ Grand Slam ใช้อยู่นะฮะหลายคนนะครับก็ตั้งแต่อดีตตั้งแต่โทมัสมุสเตอร์นะครับโกรานอิวานิสวิชนะครับเอ่อแล้วก็ ใครกันล่ะมารินชิลิกนะครับ ส่วน Gravity เนี่ย Gravity เนี่ยยังยังไม่มีแชมป์ Grand Slam นะครับเพราะเป็นซีรีส์ค่อนข้างใหม่ Radical ก็มีอังเดรอากาซี่นะฮะมีแอนดี้มาเร่นะครับ Speed นี่ไม่ต้องพูดถึงแค่โนวัคคนเดียวก็ปาไป ยี่สิบสี่ Grand Slam แล้วนะครับ Boom เป็นอันสุดท้ายที่ทำออกมาล่าสุดแล้วก็มีโคโค่กอฟก็สามารถคว้าแชมป์ Grand Slam ที่ ยู เอส Open ได้สำเร็จนะครับทีนี้มาถึง Extreme เนี่ยซึ่งเป็น ซีรีส์ที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้นะฮะ เวลาที่เราถ้าใครที่ที่เคยใช้ Head Extreme มาก่อนหรือว่าเคยซื้อ Head Extreme มาก่อนเนี่ย จะพบว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นพรีเซนเตอร์หลักๆตั้งแต่ยุคสองปี สองพันเก้า เลยนะหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย คนแรกเนี่ยจะเป็นอีวานลูบิชิกซึ่งเป็น นักเทนนิสชาวโครเอเชียนะครับก็เป็นคู่ปรับกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์อีวานลูบิชิกเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โด่งดังมากนะครับแต่ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเทนนิสที่ที่ สามารถเสิร์ฟได้ดีที่สุดนะฮะเสิร์ฟ ace ได้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไอ คิว รูปแบบของการเล่น ดีกว่าคู่แข่งหลายๆคนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ success ในเรื่องของ Grand Slam นะฮะทีนี้ คนต่อมาที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับก็ริชาร์ดแกสเก้นะครับริชาร์ดแกสเก้นี่ก็ถือว่าเป็นนักเทนนิสที่มีแบ็คแฮนด์มือเดียวดีที่สุดนะครับ ในทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็น แบ็คแฮนด์ที่ที่ที่เอ่อ great of all time นะครับซึ่งถ้าแกสเก้เขาได้มีโอกาสเข้าไป ตี แบ็คแฮนด์จากใน baseline ถ้าเขาได้ step in เข้าไปในคอร์ตเนี่ย ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่า ลูกนั้นจะเป็น winner นะครับ แล้วก็คน ต่อมาเนี่ยที่เป็นผู้ชายแล้วทาง Head เขาหมายมั่นปั้นมือไว้มากเนี่ยก็คือมาเตโอเบเรตินีซึ่งคือคนนี้นะครับ เนี่ยคือมาเตโอเบเรตินีนะครับก็เพิ่งจะ เข้ามาในวงการได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีแชมป์แกรนด์สแลมมารองรับนะครับแต่ว่ามาเตโอเนี่ยเป็น มีหน้าตาเป็นอาวุธนะครับ ก็เป็น Ambassador ของแบรนด์ Hugo Boss ด้วยนะครับ ก็ทำให้ เป็นที่ต้องตาของ Head ก็เลยจับเซ็นสัญญาแล้วก็ให้ใช้ Head Extreme นะฮะ ซึ่ง อ๋ออีกคนไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Lorenzo Musetti ก็เป็นนักเทนนิสที่ที่ เป็นดาวรุ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแบ็คแฮนด์มือเดียวนะฮะเราจะเห็นว่า สาม คน สามใน สี่ คนเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็จะมีอีวานลูบิชิกริชาร์ดแกสเก้นะครับแล้วก็โรเลนโซมูเซติเนี่ย ทั้ง สาม คนเนี่ยมีสไตล์การตีแบ็คแฮนด์ที่เป็น มือเดียวนะครับ หรือว่าเป็นแนวโอ s คูลผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องการที่จะเลือกนักกีฬาจาก criteria นี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราดูโปรไฟล์ของ ไม้เทนนิสนะฮะจะเห็นว่าที่คอไม้เทนนิสของรุ่น Extreme เนี่ย มันจะค่อนข้างบางนะฮะเมื่อเทียบกับไม้ power ตัวอื่นๆของแบรนด์อื่นๆนะครับของ Extreme เนี่ยถือว่าถือว่าบางที่สุดนะฮะอันนี้เป็นรุ่น เอ็ม พี แอล นะครับ ความหนาก็น่าจะประมาณไม่เกิน ยี่สิบสอง มิลนะฮะอันนี้เป็นรุ่น Extreme เอ็ม พี นะครับ ซึ่งในขณะที่คู่แข่งเนี่ยความหนาจะประมาณ ยี่สิบห้า มิลแต่อันนี้น่าจะประมาณแค่ ยี่สิบสอง มิลนะครับ ส่วนนี้เป็นสเปค Pro นะฮะเป็นสเปคที่หนักที่สุด แล้วก็เป็นสเปคที่ control ที่สุด เนี่ยความบางของของเฟรมเนี่ยนะครับทำให้สามารถตีแบ็คแฮนด์มือเดียว แล้วก็ใช้มือซ้ายประคองตัวคอแร็กเก็ตได้ได้ง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งผมคิดว่า มันอาจจะเป็นจุดประสงค์ของ Head ที่เขาต้องการที่จะทำแร็กเก็ตตัวนี้ให้มีความแตกต่างจากคู่แข่งก็คือว่า โอเค คุณต้องการ power คุณต้องการ spin แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณต้องการ feel แบบ old school เนี่ยคุณตีแบ็คแฮนด์มือเดียว คุณเสิร์ฟเป็น volley เนี่ย ไม้เนี้ยตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าพรีเซนเตอร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีวานลูบิชิกที่เสิร์ฟดีที่สุด นะครับในช่วงนั้นรู้สึกจะมีอีวานลูบิชิกกับอีโวคาร์โลวิชที่ที่เป็นคู่แข่งกันในเรื่องของการเสิร์ฟเอสนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ตีแบ็คแฮนด์มือเดียวนะครับเขาก็จะมีริชาร์ดแกสเก้เป็นเป็นเหมือนกับเป็นไอคอนของไม้ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ โรเรนโซมูเซติก็แบ็คแฮนด์มือเดียวเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มูเซติเนี่ย ถูก Head ย้ายให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของรุ่นรุ่นบูมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ มาเตโอเบเรตินีซึ่งซึ่งตีแบ็คแฮนด์สองมือนะครับ แต่มาเตโอเบเรตินีเนี่ยก็ยังมีsignature ในเรื่องของ power ในเรื่องของการเสิร์ฟอยู่นะฮะเพื่อที่จะเป็น ตัวที่จะบอกว่า character ของไม้ Head Extreme เนี่ย มีจุดเด่นเรื่อง power มีจุดเด่นเรื่อง spin นะครับ ทีนี้ สามสี่คนที่ผมพูดถึงไปเนี่ย ไม่มีใครสักคนหนึ่งได้แชมป์แกรนด์สแลมเนาะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกว่า Head Extreme เนี่ยไม่มีประวัติ ของผู้เล่น แล้วได้แชมป์แกรนด์สแลมเลยนะครับ คือถ้าเราไม่พูดถึง สี่ คนเนี้ย มันจะมีนักเทนนิสหญิงอีก สาม คนนะฮะที่ผมจะ ขอเอ่ยชื่อนะครับ เริ่มตั้งแต่สเวตลาน่าคุดเนโซวาซึ่งเป็นนักเทนนิส หญิงนะฮะที่ได้แชมป์ ยู เอส Open แล้วก็โรแลนด์การ์ลอสนะครับ ล่าสุดก็มีบาโบรา เครจิโควาซึ่งได้แชมป์ วิมเบิลดันปี สองพันยี่สิบสี่ มาสดๆร้อนๆ แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย บาโบราก็ได้แชมป์โรแลนด์การ์ลอสเมื่อปี สอง ปีที่แล้วด้วยนะครับ และล่าสุด ที่ผมเพิ่งเพิ่งจะทราบข่าวนี้เองก็คือว่า Head ได้มีการย้ายพรีเซนเตอร์นะครับเบียงกาแอนเดรสกู ซึ่งเดิมเนี่ยเขาตี Head Speed ตอนนี้เขาย้ายมาเป็น Head Extreme แล้วนะครับซึ่งซึ่ง ผมก็ คิดว่ามันก็เป็น move ที่ดีนะฮะเพราะว่าตัว Head Extreme เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ แต่ว่า มันเป็นไม้ที่ถือว่า ประสิทธิภาพมันไม่แค่ไม่แพ้ใครนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวกแบรนด์ดังๆ อย่างพวก Babolat Yonex อะไรพวกนี้มันก็มีจุดที่ทำให้ไม้ power ของ Head เนี่ยมีความแตกต่างจากแบรนด์พวกนั้นนะครับ โอเค แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ ผมแค่รู้สึกว่าการที่ Head เขาเลือกพรีเซนเตอร์ที่จะมาเป็นเหมือนกับ กระดาษที่แปะอยู่บนหน้าไม้แบบนี้อย่างอย่างอันเนี้ย มาเตโอเบเรตินีเนี่ย ผมคิดว่าหนึ่งใน criteria ที่เขาเลือกคนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์บนเนี้ยอาจจะมาจาก แบรนด์เสื้อผ้าที่เขาใช้อยู่นะครับที่ที่เป็นสปอนเซอร์อยู่นะฮะอย่าง สี่ คนที่ผมพูดถึงไปนักเทนนิสชายเนี่ยอีวานลูบิชิกเนี่ยมีลีหนิงเป็นสปอนเซอร์นะครับซึ่งลีหนิงเนี่ย เขาก็เป็น number one ในประเทศจีนนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทาง Head ต้องการที่จะ ใช้ media coverage จาก การที่ ลูบิชิกเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของลีหนิงนะครับเพื่อที่จะนำแบรนด์ Head เข้าไปสู่สายตาชาวจีนนะครับริชาร์ดแกสเก้มีลาคอสเป็นสปอนเซอร์นะครับลาคอสก็นำเรื่องแฟชั่นอยู่แล้วก็น่าจะมี exposure ที่ที่ดี ออกสู่สายตาคนที่เป็นทั้ง club player แล้วก็คนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นเทนนิสมาก่อน ให้มาเล่นเทนนิสมากขึ้นนะครับ มาเตโอเบเรตินีเนี่ยมีฮูโก้บอสนะครับสายสัญญา ก็เป็นแบรนด์แฟชั่นเหมือนกัน แล้วก็โรเลนโซมูเซติเนี่ยก็มีไนกี้ซึ่งไนกี้เนี่ยเขาก็เป็นอันดับหนึ่งเรื่องของ กีฬาอยู่แล้วนะครับ media coverage ที่เขาออกไปเนี่ย มันทำให้นักกีฬาหลาย ๆ คนที่ไม่เคยมีชื่อเสียงเนี่ยได้มีภาพลักษณ์มี exposure ที่ดีในสายตาคนทั่วไปนะฮะอย่างยกตัวอย่างโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยคือที่เขาสามารถขึ้นไปได้แล้วออกเป็นข่าวในหลาย ๆ ที่เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจาก ไนกี้เนี่ยแหละนะครับเพราะไนกี้เองเขาก็ต้องการ push เรื่องของ apparel เรื่องของ footwear ของเขาให้มัน เป็นหมายเลขหนึ่งตลอดกาลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิลสันที่โรเจอร์เฟเดอเรอร์ใช้เนี่ย ก็ถูกนำมา เผยแพร่สู่สายตาด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็น earned media ที่ Racket Brand เขาได้มาโดย พวก sponsorship ของฝั่งเสื้อผ้านะครับ โอเค back กลับมาที่เรื่อง เรื่อง Extreme นะฮะ Extreme ที่ที่ Noah มีให้ลองนะครับมันมีทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะก็คือจะเป็นรุ่นอันนี้นะครับ Extreme Pro ซึ่ง ตอนนี้พวกเราทดลองกันอยู่นะฮะแล้วก็เสียงค่อนข้างจะ ไม่ค่อยไปทางเดียวกันเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ setup ของ เอ็น ที่มันแข็งๆนะฮะ ผมเลยขึ้น Solinco Confidential สามจุดศูนย์ สีฟ้าเนี่ยครับ ขนาด สิบหก แอล เนาะหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็ขึ้นที่ความตึงประมาณ ห้าสิบสอง ปอนด์นะฮะ feeling ที่ที่ที่ได้อะผมว่าผมผม happy กับ setup นี้นะครับแต่ว่าถ้าลดลงมาได้สักเหลือ ห้าสิบ ปอนด์ผมว่าจะดีกว่านะฮะก็ มันให้ firm feeling นะครับเพื่อที่จะ เอ่อเพิ่ม speed บอลให้มันพุ่งนะครับสาเหตุที่ผมต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเนี่ยฮะ ไอ้ตรง spin grommet เนี่ยตัวปัญหานะครับเวลาที่เขาคว้านรูมาจนใหญ่ขนาดเนี้ย มันทำให้มันต้องขึ้นเอ็นตึงนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราขึ้นเอ็นหย่อนเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าไม้ frame อ่อนแล้วมาเจอ string bed ที่มันหย่อนหย่อนด้วยเนี่ยมันจะ control ยาก บางทีเราตีบอลไปซะแรงเลยแต่บอลไม่ไปแต่บางทีเราเคาะเบาๆบอลกลับเด้งเหมือนแทรมโพลีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นผลของของของ spin grommet นะฮะหรือว่า grommet ที่ที่มัน คว้านรูใหญ่พิเศษแบบนี้นะครับก็มันเป็นมันมันเป็น solution ของผมเองเนาะแต่หลายๆคนเขาอาจจะมีวิธีอื่น ส่วนน้องๆน้องแทนแล้วก็นัด เขาชอบ setup อีกแบบหนึ่งเขาชอบ Tour Bite Soft นะครับที่ขึ้นตรงนี้เขาชอบเอ็นที่มันเด้งๆนิดนึงชอบชอบให้มี feeling แบบเหมือนแทรมโพลีนนิดหนึ่งนะฮะมันจะตีง่ายนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ชอบบอลพุ่งๆชอบความแข็งของ string bed แล้วแบบหวดได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าออกเนี่ยแนะนำ Solinco Confidential สามจุดศูนย์ สิบหก แอล นะครับ ส่วนอีกสองตัวเนี่ยเป็น setup ที่ที่ลงตัวแล้วนะครับพวกเรามีความเห็นตรงกันนะฮะว่า setup ที่ที่ไปกันได้ก็คือเส้นตั้งเป็น Solinco Tour Bite สิบหก แอล แล้วก็เส้นนอนเป็น Resting Sync นะครับ tension น่าจะประมาณ ห้าสิบ ปอนด์นะฮะตัวนี้เป็นสเปค เอ็ม พี น้ำหนัก สามร้อย กรัมนะครับ เป็นไม้ที่ให้ power ดีนะครับเรียกว่า ใครๆได้ลองเนี่ยผมคิดว่าสิ่งแรกที่เขาจะพูดถึงเลย คือ power โอ้โหทำไมบอลมัน มันพุ่งไปขนาดนี้เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องของ ความนุ่มนะครับซึ่งซึ่งความนุ่มเนี่ยผมว่าก็ก็ไม่แพ้ Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน นะครับที่เราโปรโมทกัน หลายครั้งแล้วนะครับก็ผมแนะนำให้มาลองนะครับใครที่มี choice ในใจว่าอยากจะได้ไม้ power แล้วมีพวก Babolat Pure Aero Pure Drive หรือแม้กระทั่ง ที เอฟ เอ็กซ์ วัน ของ Tecnifibre เองเนี่ยให้มาลอง Head Extreme เอ็ม พี ดูนะครับ ส่วนอันที่ สาม นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็น favorite ของพวกเราเลยนะครับ Head Extreme เอ็ม พี แอล ครบเครื่องน้ำหนักเบา พร้อมรบที่สุดแล้วอันนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ หรือว่าอาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเราต้องการไม้เบาๆ คล่องตัว สามารถที่จะตี power ได้ดี ตี top spin ได้ดีนะครับ แนะนำตัวนี้ Head Extreme เอ็ม พี แอล หน้าร้อยน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ สิ่งที่มันมีความแตกต่างอย่างหนึ่งนะฮะระหว่าง Extreme แล้วก็ Extreme เอ็ม พี แล้วก็ เอ็ม พี แอล อะนะครับ คือ string pattern นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะ สิบหก สิบเก้า เหมือนกันเนี่ย อันนี้คือ เอ็ม พี นะฮะ แต่ว่า เอ็ม พี เนี่ยมันจะบีบเอ็นช่วงกลางให้มันแน่นนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น เอ็ม พี แอล เนี่ย มันจะเปิดช่วงกลางให้ห่างเพื่อให้ตี top spin ได้ง่ายขึ้น ได้ power ดีขึ้นนะครับ feeling แตกต่างกันนะครับสองอันนี้ชัดเจนเลย นอกเหนือจากน้ำหนักแล้วเนี่ย เรื่อง feel เนี่ยแตกต่างกันชัดเจน แนะนำให้มาลองเองนะครับ
ก็สำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ